วันนี้จะมาเล่นไอคูกองกลางสุดหล่อสุดเกย์ ไปกันเลยอุ้ยเขานำนี่หว่า มาดิ ได้อยู่มั่ง ชิบหายละ ไม่ได้แน่เลย ภรรยาเข้ามาเปิดติเลยรอ เหนื่อยแล้วมึงเหนื่อยเลยอะ แย่ละ เอาแล้วมึนแน่ๆครับอย่างนี้มึนครับ มึนไหมมึนไหม มึนไหมว่าไงกาแล็กซี่ ซีซีด่าง โกว่าไง สวย ขึ้นไปขึ้นไปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอกูไม่ชอบสิ่งนี้ ไอกูไม่ชอบใจไอกูบอกว่าไอกูไม่ชอบใจใช่สวยละ สวยโก ไม่ชิบหายละ เอ้า เหี้ย ติดแม่งเลย โอ้โห มึงทำอย่างนี้มึง มึงบ้าเหรอ โอ้มึงบ้าเหรอ เตะเลยสวย คุณกมิ สวยไอคุณทำอะไรไม่ได้แล้ว ไอคุณติดบั๊ก ไอคุณมันติดบั๊กแบบนั้นอะเอาชิบหายละ อืมนี่ โอ้ตายเพื่อนตาย เฮ้ย เฮ้ยโกเฮ้ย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 ไม่ได้นะเว้ยไม่ได้นะเว้ย สวย ไอรู้สึกหล่อ ไม่อยากใช้ skill หนึ่งแล้วบอลมันชอบหลุดไปหาศัตรูอ่ะไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบ skill หนึ่ง เอาได้บอลหลุดไป โดนกระเด้าคู่ ว่าไง ซาเอะว่าไง โกว่าไงโก เอาอีกแล้วอ่ะโกมึงเป็นอะไรวะ โกโอ้โหโกเนาะ เกลียดโก โกไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบโกเลยวะ มาขอ น่าจะต้องมีตาหนึ่ง ได้อยู่มั้งตาหนึ่งอะ เอาอะอันติคุณกมิ เอาว่ะชาร์จอะไรอะ ไล่โมวิสาเหรอ เอาแล้วยังไง ไปแล้วเข้าไหม ไม่เข้าอะเบี้ยว เบี้ยวจัดอะ เฮ้ยแต่ก็ต้องชนะนะเว้ยแต่เวลาน่ะ เวลาเราชนะอยู่แล้ว สวย แล้วกูก็มาแล้วมามา โคตรเกย์อ่ะ เฮ้ยซิกมาซิกมาบอยเอาหน่อยซิกมา เจ้าซิกมา เอาเลยซิกมาโชว์ไปเลยว่านายมีความสามารถซิกมา เอาอะ ซิกมาแมนจัดเลยเข้าไม่เข้า เข้าไหมไม่เข้าครับแต่ชนะเรื่องเวลาจบแล้วสวย ทั้งหมดเราเล่นอยู่สามนาที เฮ้ยนี่มันชุดเบนเทน ดูหน้าผมซะก่อนผมเกย์แค่ไหนเกย์หัวเป็นปลายอ่ะอืม ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา ดูเคสหน่อยอุ้ยทำโคตรช้า แย่จัง ดูหน่อย อ้าว ไม่ได้หรอ ทำประตูไม่ทำอีกแล้วอ่ะแย่จัง กูก็ไม่ได้ทำอีกแล้ว คลิปต่อไปก็ไม่รู้ว่าสุ่มได้ตัวอะไรไม่รู้ก็เล่นเลยไม่รู้อ่ะเราอยู่เป็นเทนเนี่ยอุ้ยสีดำ สีโคตรทมิฬอ่ะ กำลังจะเดินไปส่ง เฮ้ย เอาชุดหาย เฮ้ยอะไรอ่ะชุดหาย เอาชุดยูนิฟอร์มมาเฮ้ย ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะบูล็อก นายทำอย่างนี้ได้ไงบูล็อก ส่งให้นาวก็ได้นะ สวยน้องบ่าวมึงเออมึง กู กูละเครียดเฮ้ยเอาว่ะ โอ้ยแหลกเอ้ยอะไรวะเนี่ย สวย ลัมมี่ลัมมี่ มามา เจอเอ็มเมีย เสียงคือฮะ อะไร อะไรของเอง เองบ้าเหรอ เฮ้ย มันบ่คือแท้ นี่แน่ ไม่ใช่ละ แม่งเจ็ดเข้มหาเทพนี่หว่า มหาเทพนี่หว่า ไอ้สารมหาเทพนี่หว่า เข้ามาเจอมหาเทพสรุปโอ้โหเจ๋งครับเจ๋ง ไอ้คู่แบบตกกระป๋องอ่ะ เจอมหาเทพไอ้เหี้ยอ๋อ มหาเทพ โอ้มหาเทพครับไอ้แพ้ครับแพ้ แพ้ร้อยครับมหาเทพ ไอ้เหี้ยดูดิ แพ้มหาเทพสรุปไอ้เหี้ยโคตรแค้นอ่ะ แค้นจัดเรียบร้อย อืมโดนเกจัดอ่ะ แล้วเกจัดอ่ะดูดิดูดิมหาเทพอ่ะโอ้โหโอ้โห มหาเทพ มหาเทพไปไหนวะนี่ไงมหาเทพ เฮ้ยอะไรอ่ะมหาเทพอ่ะ เอ้า ไป เสียน้องเบา เฮ้ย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 ผิดโกเฮ้ยบังหาม มึงทำไปทำไมอ่ะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล ตาย เอาดีๆดิเฮ้ย เหนื่อยวะ อย่าเก ปะ เฮ้ยแกเกลียดมหาเทพเลย สุดหล่อ แม่งอะไรเฮ้ยเฮ้ยผิดโก้หนุ่มหนุ่มผิดโก้หนุ่มเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผิดโก้เฮ้ยใส่ขอกมึงดิ เหนื่อยวะ ไอ้เหี้ยเจอมหาเทพอะเหนื่อยวะ แม่งเกลียดมหาเทพไอ้เหี้ย ไป เฮ้ยเฮ้ยใครอะ เห็นแม่งเตะกูตัวเองอยู่ตั้งนานนิดแม่ โอ้ย กูเครียดมหาเทพ I am เครียดตอนเนี้ยมหาเทพอะดูดิ โอ้ยโกอย่างตึงไอ้เหี้ยสุดท้ายแพ้มหาเทพเนี่ย สุดท้ายแพ้มหาเทพไอ้เหี้ย โอ้ตอนนั้น เสร็จกูฮะ โอ้ยตายซะ มานี่ดิอยู่ไหน รายงานกูจะรายงานกูบอกเลยเลือก มาโกงไอ้เหี้ยเอาไปเลยโกงยัดแม่ ส่ง report แม่งด้วยไอ้เหี้ยคุยอะไรอ่ะ มันไม่ใช่แล้วน้องมันไม่ใช่แล้ว กูจะว่าไอ้คิดว่าจะทำไมก็เบื่อ โอ้สองประตูเนี่ยโกเอ๋แบบ มัน เครียด อืมตอนนี้จบกูปาละไอ้เหี้ยมหาเทพไอ้เหี้ยเจอมหาเทพกูแบบเกลียดมหา ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นให้ตายไปเลย เออ มหาเทพ อะไรวะ เฮ้ย เกิดอะไรอ่ะมหาเทพ มันบ่ใช่อ่ะเออเออ เออ สวยหรอ เดี๋ยวดิไม่ เอ เอฟ เค ด้วยซ้ำอ่ะ เหมือนไม่อยากเล่นอ่ะดูดิ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ มึงเบียวเหรอมึงเบียวเหรอ มึงเบียวเหรอไอ้สัส มึงเฟี้ยวเหรอมึงเฟี้ยวเหรอ โอ้ยเครียด เจออย่างเงี้ยเครียดเลยอะ ครับอุ้ยไอ้ยะเชี่ยโอ้โหย เห็นไหมแหมใครวะ แม่งเอ้ยเตะแม่งเลยเหี้ยไม่ช่วยเหี้ยแล้วแม่งแม่งแม่งแขนแขน <laughs> กูแขน กูแขนจัดอ่ะกูแขนจัดอ่ะ เฮ้ยโปมึงเล่นอะไรอ่ะอย่าไปเล่นนะเว้ยอย่างนั้นอ่ะ อย่าเกย์อ่ะโคตรเกย์อะไร งั้นมึงเข้ามามึงเข้ามา อัดเลยเหรอ โอ้โห ไอ้เชี่ยวะ แม่งเจอโปรไอ้สัตว์ หวย มันไอ้สัตว์เฮ้ย เฮ้ยชิบหายละบอลหลุดเฮ้ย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  ชิบหายละชิบหายละ อืม อ่ะเลี้ยงไป โคตรบ้าดูดิเอาแพ้นะแพ้นะแพ้นะ อ่ะต่อยเลยอ่ะ อ่าหลันต้าหลันต้านี่ไง แพ้เลยอ่ะโอ้โหโอ้ย ไม่หนุกเลย รอบหน้าเป็นตัวอะไร ไปเกย์กันครับ รอบหน้าอาจจะไม่ใช่รหัสนี้อาจจะเป็นรหัสที่สมบูรณ์แบบก็ได้ ก่อนจบก็สุ่มก่อน สุ่มก่อน โอเค เอาว่ะอะไรวะเนี่ย อ่ะงั้นงั้นเอาเอาเนี่ยอ่ะ สักอัน เฮ้ยได้ซ้ำเฮ้ยตายตาย นี่ก็มาอันท้ายละ โอ้ ไปไป อันต่อไปเป็นรหัสอะไรไม่รู้เหมือนกัน ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับที่รับชมบ๊ายบาย